สวัสดีค่ะ เซลนง FM World พิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะ ส่งมอบรถพี่คมกิจนะคะ อำเภอคีรีมาศค่ะ พร้อมงานสาธิตนะคะ สาธิตรถ ให้ลูกค้าดูประสิทธิภาพการทำงานนะคะ รุ่น ห้าสิบ แรง FM World ห้าสิบ แรง รุ่นมังกรทอง รุ่นวิ่งไวไถลึกสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูกันค่ะ มาพิสูจน์กันนะคะ บังคับความลึกของผานนะคะ อ่า อันนี้เราลอง ลูกค้ายังไม่ค่อยเอ่อรู้จังหวะรถเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าก็สามารถบังคับความลึกได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ จะเอาลึกขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกันนะคะว่า ลูกค้าชอบความลึกที่ขนาดไหนนะคะ ว้าว แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถไถ FM World PL FM World พิษณุโลกนะคะ สำนักงานใหญ่ FM World PL อยู่ที่ตำบลบ้านป่า อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เซลนง FM World พิษณุโลกค่ะ